อ่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะพบพ้อกับช่องยายสีเช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้ เกี่ยวข้าวก่อยพี่น้อง เกี่ยวข้าวก่อยเนาะมื้อนี้ โอ้ทางแม่จ่อย <laughs> แม่จ่อยเมื่อยแฮงเนาะ พ้อข้าวก่อยนะเพราะว่าสิปิดท้ายมื้อนี้ เทิงเกี่ยวเทิงมัดเทิงขนมื้อนี้ครบสุด โอ้ย ข้าวก่อยเนาะส่ำคนหัวหยอง
ก่อยบ่ได้ก่อยธรรมดา
พู้นแผนกมัดเฮา จั่งนั้นก็ขนเนาะ เกี่ยวแล้วนี่ก็ขน อันผู้เพิ่นมาเอาเฟืองก็มาเอาเนาะพู้ <laughs> กิมปิ้มอยู่พู้ขาวๆพู้ ปิดท้ายมื้อนี้เนาะ ปิดท้าย คนงานสามสี่คนเนาะ นี่ โสมหน้าแม่จ่อยเนาะ นำพาลูกหลานเกี่ยวข้าวก่อย
กูมือเราบ่ลงไว้ไม่จ่อยบ่
คุมื้อเลาบ่ลงมื้อนี้รู้ว่าเลาถ่ายคลิปเลาเลยลงมาเนาะ
มึงสิปิดท้ายบ่ลงมาซ้
ลงมาซ้ำ
ไปเกี่ยวขับรถจ้างได้บ่คนว่า
ตั๋วมื้อเช้านี่ตั๋วว่าสิไปเกี่ยวข้าวรับจ้างเนาะ เพิ่นบ่อยากลงแต่เช้า
ำบ่ได้ตัวแล้ว
ตั๋วแต่วานนี่พี่น้อง ตั๋ววานนี่ ว่าสิไปเกี่ยวข้าวรับจ้างว่ามีเงินเพิ่นว่า
ว่าไปก็ว่าไปว่ามาแล้วเขาเอาคนพอแล้ว
ไป สวยมาจักหน่อยว่าไปหาหน่อไม้ว่าอีก สภาพเนาะโอ้ย นี่แหละเนาะก็เหลือส่ำนี้แหละเนาะ เกี่ยวแล้วก็เราก็สิได้ทำการมัดซอยกันแล้วก็ขน ให้มันแล้วมื้อนี้ อันนั้นก็ทางทีมเพิ่นก็ปล่อยงัวปล่อยควายปล่อยแบ้ แบ้ทีมเพิ่น แบ้ผู้นาติดกันนี่ละ เพิ่นว่า น้ำพี่หมอปลายเพิ่นเลยซื้อแบ้มา ปล่อยเพิ่นว่าจัดการมันดู วิธีเนาะวิธีเกี่ยวข้าวก่อยต้องปัดต้องซาว ลูบไปคือคนคือคนผมผมหยองอะไรพี่น้อง ให้สังเกตเบิ่งแต่ว่าเฮาหวีผมเฮาบ่มีหวีหั้นนะ เฮาบ่มีหวีเฮาก็ใช้มือ มือสางสางเอา แบบเดียวกันเนาะ มันก่อยแรงอีหลี เพราะว่ามันมันเป็นกล้าบั้ง กล้าบั้งเอามาดำ
คนเขามาตกใส่
ฝนมาตกใส่ ก็เลยสภาพแบบนี้แหละ เอาบ่ทันแน่ บัดอยู่ในในหมู่แน่บาดนี้ หึ หมวกก็ขาดเนาะ <laughs> หมวกแต่จักปีแล้วบุแม่นสิบปีแล้วบ่หมวกใบนี้พี่น้อง
ใส่นางบ่ทัน <laughs>
พู้น ซาวเด้พี่น้อง ซาวกว่าปีแล้วได บ่เนาะ สิบ สิบกว่าปี
ฮอดละสิบปีซื้อมาแต่อำเภอสนุมานพู้นนะคะ
พู้นแต่
ได้ แต่บ่แต่บ่ทันได้อีกที
พู้นแต่บ่ทันได้ สิบปี
ซื้ออยู่อำเภอชนุมานหกสิบบาท ถึงแล้วมันก็สั่งได้อยู่ โอ้ยยางก็ขาด
สมบัติพี่น้องเอ้ย สมบัติของผัวเพิ่น สมบัติของผัวเพิ่นเนาะ ผัวเพิ่นก็ได้ลาละสังขารไปแล้ว ก็เหลือแต่เพิ่น ก็มีของไว้ให้เบิ่งก็คือหมวกเนาะ พอได้ถือตลอดตลอด ขาดก็บ่ถิ้มเนาะ
ออกทน
ไคแน่แต่ว่าแดดอยู่ก็บ่แรงมื้อนี้ก็พอทำงานได้ ทำงานก็เกี่ยวข้าวก่อยก็ไร่ละสองสามชั่วโมง
ออกไปออกไป
แต่เช้ามานี่กำลังสิลงไร่ที่สามนี่ ข้าวก่อยหลาย อันนั้นนาข้างๆกันเนาะ
ได้อยู่ดอกปล่อยก็ได้ฝนตกหำเกี่ยวบ่ได้
ข้าวเจ้าพี่น้อง ข้าวหอมมะลิบ่คือข้าวอิหยังแหละ ประมาณนี้แหละ ข้าวเจ้า มันบ่คือข้าวเหนียวเนาะ แต่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแท้ๆก็ยังก่อย
อืม ข้าวเจ้าแดงข้าวเจ้าขี้ควาย
มีอยู่ไหม มีอยู่คุมื้อ เออ
บ่แล้ว บ่เห็นแล้ว กระปุ่นขาย ยามแรงมาแล้วสิกระปุ่น
หาตั้งแยงตั้งแยงแล้วเนาะ
เออ แล้วกระตาก็ซื้อมาแต่อำเภอ
มื้อนี้คิดว่าทุ่มหนึ่ง คือสิแล้วบ่คือบ่แล้ว <laughs> ทุ่มหนึ่ง ห้าสิบห้าสิบเนาะทุ่มหนึ่งนี่ พอมัดก็ต้องใช้เวลาโดน แน่แดดออกบาดนี่
อ้าเขาอีกำนี่เพิ่นมาแต่ใจมาปนเนาะ
เด็ดให้พี่เด้เราเก็บ
ฮะ
เด็ดให้
เมียเฮาแหน่มันสิไปเฮ็ดอยู่ดอมที่ประสานเนาะ
แม่
โอ้ย ยุ่งยิงยุ่งยิงเนาะ ก่อยส่ำใดก็ซอยกันเนาะ คนละไม้คนละมือมันหักสิแล้วเองมัน โอ้ มีสีเจผู้ผู้เดียว
เมื่อยสางมาแล้วบอกให้มันอยู่น้ำร้านก็บ่อยู่
มีไงซีบ่มักเด็กน้อยก็สิไปเอาดอก เขาคือมักใช้อยู่เที่ยง
เบิ่งกองข้าวก็ฮ้ายกว่ากองเฟืองเนาะ <laughs> มันยุ่งมันยิง <laughs>
โทรศัพท์มันสิเป็นแล้ว นักใด
จักสิได้จักสอบเนาะ สองไร่สามไร่ สองไร่ซะ
แล้วนี่ก็สิไปเอาดอกอีคิมน่ะบ่ยากดอก ไปหาป้อนเขา
มือ
เดียว
โหเนาะ เพิ่นต้องเสยเสยลูบลูบคลำคลำเนาะ ก่อนสิกอแต่ละกอ <laughs> หากใช้เวลาพี่น้อง ต้องทำใจกับข้าวก่อยนี่ โอ้ ต้องลูบคลำคลำเสยๆ
บ่ลูกบ่ค้ำให้กูเฮ็ดได้ได้กูเอาไปบ่เป็น
หากปกตินี่เราต้องใช้หวี <laughs>
ว่าพ่อใหญ่ตะกี้เล่าอัน เอาขาดนี่แหละมาขาดเอา เอาเอาแล้วก็ย่างผ่าเลยแล้วนี่แล้วก็เอาขาดก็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 ไป
สิแล้วแล้วแหละอดเอาเพิ่งเนาะ
มันก็หล่นแน่เนาะ หล่นแน่
หล่นแล้วมัน มันกลายว่าแก่ก่อย
กินกับแกงหน่อไม้แซ่บพี่น้อง ผัดกะเพรากะเพราพอได้ หุงกิน ปกติเพิ่นใส่คุปี มีปีกายนี่บ่ได้ใส่เนาะ ปีกายนี่บ่ได้ใส่
โอ้ยจับลงมาแล้วจับลงมาโลด มีแต่เขาปน เอาแล้วอ่ะ
เอ้ย
มันสิจักยังบ่ทน มันอยู่มันก็ได้เกี่ยวได้เลยนะ เหนียวอยู่
แล้ว ว่ามื้อนี้เราก็สิแล้ว แล้วแหละมื้ออื่นจั่งสิไปช่วยทางลุงเพิ่นเนาะ จั่งสิให้พี่ให้น้อง เบิ่งชมนำกันเนาะว่าสิไปช่วยลุง ช่วยลุงความม่วนความชื่นก็สิเป็นแนวใดก็ฝากพี่น้องกดติดตามเบิ่งเนาะ โอ้ ทางแม่ศรีก็เนาะ เป่าปี่นั่งต่อเฟืองเนาะ เบิดลายเนาะ เมาแดดเนาะ <laughs> สมหน้าเขามีสี <laughs>
ใส่เหยียบลงเหยียบลง
อ่า บาดนี้บ่าวน้อยสิบ่หลายใหญ่ห่างเด้อบาดนี้บ่าวน้อยก็สิขอลาเพียงส่ำนี้เนาะ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเนาะ ให้เบิ่งแม่จ่อยลงมาเกี่ยวเป็นมื้อสุดท้ายว่าปิดท้าย ซ้ำท้ายว่าซั่นซะ ซ้ำท้ายให้
น่าจะคงเห็นเกี่ยวเลย
นาสองทุ่ง <laughs> ทุ่งที่สามบ่ไล่เอาซะเนาะ
ไปให้
บ่เออ สิบไปให้หนึ่ง เฮ็ดก็หลายคนพี่น้องเอ้ย หลายคน เป็นครอบครัวใหญ่เนาะ อยู่นำกัน ก็บ่ได้ขายดอก
รวมทั้งหมดจะคนค่ะ
รวมทั้งเบิดก็สิบปลายคน <laughs> เออ เทิงหลานเทิงเหลนเนี่ยก็สิบห้าคน กินก็หนึ่งมื้อละสองหวดสามหวด
สามหัวเช้าเที่ยงแลง
สามหวดเนาะ แล้วก็ <laughs>
ลอยปลายพอกิน
ปี ปีหนึ่งนี่เรากินนี่ อันสามสิบเอ็ดเดือน สามสิบเอ็ดเดือน สามสิบสองเดือนนี่กินเบิดอยู่ประมาณร้อยกว่าสอบ ร้อยเจ็ดสิบแปดสิบสอบเนาะ
แม่นแต่เฮากินดอก
บ่แม่นแต่เราเนาะ เป็ดไก่ก็กิน หมา เว้าเพื่อความสุภาพเนาะ หมาก็กินเนาะ <laughs> เลี้ยงเป็ดไก่ก็แบบเราอันนี้ก็พอได้เสียดมัน อ่า บาดนี้บ่าวน้อยก็สิขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ มื้ออื่นไปพบพ้อกันอยู่ในนาลุง ลา นาลุงแหล่เนาะ ว่าสิไปหาม่วนชื่นทางพู้นไปช่วยเพิ่น เพราะว่าเพิ่นก็บ่มีผู้ใดเนาะ สองผัวเมีย ทีมงานเราก็สิขนทีมงานเราไปนี่แหละ สี่ห้าคนนี่แหละ
เดินลูกบอลก็จะไปวะ
เออ แม่ลูกอ่อนก็สิเอาไปบาด ตามไปเอาน้ำเลย ตามไปช่วยเพิ่นเลย อ่ะ บ่าวน้อยก็
กลางก้นไปได้สีเหลือง
สิขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะ บ่าวน้อยก็สิขอลาเพียงส่ำนี้ ให้แม่จ่อยมาซ้ำท้ายซื่อๆดอกอันนี้ก็ได้ <laughs> อ่ะ สบายดีพี่น้อง
แม่จอยหัวดี หัวดีแม่จอยนี่